อยากทราบว่าหลังจากปฏิบัติธรรมได้สิบห้าวันในวัน สุดท้ายขณะ ล้มตัวลงนอนได้เกิด ความรู้อาการรู้สึกถึงอาการต่างๆที่เกิดตามส่วนต่างๆของร่างกายเช่น เหมือนมีแมลงมา ขยุ่มเลย ที่มุมปาก จากนั้นก็เคลื่อนไปตามส่วนต่างๆของร่างกายเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆผู้ปฏิบัติ ได้ตามดูตามรู้ไปตลอดจนหลับอยากอยากทราบว่าเกิดอะไร กับผู้ปฏิบัติ
ภาษาปฏิบัติธรรมก็เรียกว่าสภาวธรรม สภาวธรรมก็มีหลายอย่าง อาจจะนับเข้าในประเภทของปีติก็ได้ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกัน แต่ในวิธีกำหนดโยมก็กำหนดถูกแล้วนะก็คือตามรู้ตามดู ทีนี้สภาพจิตเราต้องสังเกตดูด้วยนะบางคนไม่เคยเจอก็จะเกิดอาการกลัว บางคนไม่เคยเจอก็จะเกิดอาการสงสัยว่าฉันเป็นอะไร ถ้าโยมสภาพจิตโยมเป็นอะไรและโยมไม่ได้กำหนดนี่ก็อยากจะเสริมตรงนี้ว่าควรจะกำหนดสภาพจิตด้วย จิตที่กลัวก็ดีจิตที่สงสัยก็ดี อันนี้ก็จะเต็มรอบในการกำหนดรู้เขานะ
เรียนถามผู้ที่ไปปฏิบัติ ผู้ที่ไปในสถานที่ต่างๆแล้วเจอสิ่งอะไรแปลกๆเหมือนมี การมาทักทาย วงเล็บแต่ดีนะคะ ต้องการทราบว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร และเกิดจากอะไร
สัมผัสที่หกหรือเปล่าโยม ไม่อยากได้แล้วนะ จริงๆมันมีอยู่สองอย่างนะของจริงก็มีของหลอกก็มี จะรู้สึกยังไงเนี่ยพระอาจารย์ว่า โยมต้องกำหนดอยู่ดีนะ เวลาเข้าปฏิบัติ เวลารู้สึกอย่างนั้นก็กำหนดรู้หนอรู้หนอรู้หนอ อย่าไปตามรู้ตามดูเขาอย่าไปตาม เหมือนกับว่าจะไปหาว่าจริงไม่จริง ไปหาเหตุไปหาผลนะ ก็ใช้การกำหนดรู้สภาพความรู้สึกที่เป็นปัจจุบันขณะนั้น อาจารย์มีเรื่องนี้ไหม
อันนี้จริงเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติหรือเราสั่งสมเหตุปัจจัยบางคนก็สามารถที่จะสัมผัสอย่างนี้ได้นะ แต่ไปเล่าให้คนอื่นที่ไม่เคยปฏิบัติก็ เขาจะหาว่าเอ๊ะคนนี้มันสติสมบูรณ์หรือเปล่า เวลาพูดก็ต้องดูเหมือนกัน นะ เพราะจะเกิดจากอะไรก็ตาม เราก็ แค่มีสติรับรู้เขาแค่นั้นนะ ขอเรียนถามว่าคนที่กำลังจะตายควรกำหนดคำบริกรรมว่าอย่างไรเจ้าคะถึงจะไปดี อยากจะไปดี
คน คนที่มีประสบการณ์ก็ลุกขึ้นมาพูดไม่ได้แล้ว แต่คนที่กำลังจะไปก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ จิตที่ผ่องใสเนาะนะอ้างถึงความพุทธเจ้านะ ขณะที่เราจะตายนะถ้าจิตเราผ่องใสจิตเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะไปในที่ดีนะ แต่ถ้าจิตเราไม่ผ่องใสนะเป็นห่วงก็ดีโกรธก็ดีโมโหก็ดี ถ้าจิตในช่วงนั้นนะตายไปก็ไปในที่ไม่ดี นะลองสังเกตดูง่ายๆฉะนั้นต้องให้ฝึก นะฝึกในการกำหนดอย่างเราปวดหนอปวดหนอเนี่ย ถ้าปวดหนอปวดหนอแล้วเราไม่โกรธนะ เราไม่มีความรู้สึกอะไรรู้แค่ว่ามีความโกรธมีความเจ็บเกิดขึ้นแล้วจิตก็ค่อยไปรู้ เหลือแค่สองตัวตรงนี้ อาจารย์คิดว่าถ้าตายไปตอนนั้นก็จะไปในที่ที่ดี แต่ถ้าเรากังวลนะมีความห่วงก็ดีมีอะไรก็ดี อันนี้ก็จะไปในที่ไม่ดีนะ อันนี้ก็ตอบสั้นๆอย่างนี้อาจารย์มีสักนิด
อันที่จริงตรงนี้เนี่ยโยมอย่าไปมองแค่ตรงนั้นนะ มองที่ว่าจะหวังว่าเออจะไปดีหรือไปอะไรตรงนั้น โยมทำไมไม่คิดล่ะสมมติ น้ำจะท่วมมาแล้ว ตอนนี้จ่อกรุงเทพแล้ว เราจะป้องกันยังไง ทำไมไม่คิดป้องกันตั้งแต่แรกเลยล่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวก่อน โยมก็รู้อยู่แล้วว่าทางทั้งหมดมีอยู่เจ็ดทาง ทางนี้เป็นปัจจัยไปไหนทางนี้เป็นปัจจัยไหนก็บอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังว่าเออพอสุดท้ายเราจะไปเอาไอ้เฮือกสุดท้าย หวังตรงนั้นเลยแล้วอย่าคิดนะว่า มีแค่การเกิดเท่านั้น สมมติเกิดดียอมเห็นไหมล่ะเกิดบางคนเกิดมาเนี่ยในตระกูลที่สูงแต่อายุสั้นมีไหม เกิดมาสวยแต่โง่มีไหมล่ะ เกิดมาหล่อ แต่ยากจนเนี่ยมีไหม อะไรเป็นตัวจำแนกล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าแค่เกิดเท่านั้นอาจารย์ว่าการส่งผลของกรรมเนี่ยช่วงปฏิสนธิช่วงหนึ่ง หลังจากปฏิสนธิไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็ยังต้องมีกุศลหล่อเลี้ยงไหม เพราะฉะนั้นต้องอาศัยกุศลไหมไม่ใช่ทำแค่ไอ้จิตที่ไปเศร้าหมองหรือผ่องใสตอนนั้น ไอ้พอผ่องใสคือไปดีไปดีคือจบกันไม่ใช่นะมันยังไม่จบเพราะเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะไหม เพราะฉะนั้นต้องอาศัยกุศลไหมล่ะ ก็ต้องสะสมบุญกุศลไง เพราะฉะนั้นดูสิคนเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยบางคนทำไมถึงมีความสุขความทุกข์ที่แตกต่างกัน สุขภาพสมบูรณ์แตกต่างกันบางคนเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนๆแดดๆเพราะอะไรอ๋อ ผลของ กุศลอกุศลไงเป็นตัวหล่อเลี้ยงเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดแค่การเกิดเท่านั้นเกิดก็เป็นหนึ่งหลังจากเกิดไปแล้วเนี่ยเราต้องคิดด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปดูแค่ ช่วงขายเท่านั้นต้องดูบริการหลังขายด้วย ไปไหนละ อ้าวทางนี้นะมันจะตอบแทน ทั้งสามโมงเนี่ยช่วยกัน การมีคน คิดอยากทำกุศลเช่น ตัวใจ อะไรจะทำงานเหรอ คุณอะไรคุณเฉลิม เฉลิมใช่ไหม อ๋อตั้งใจจะทำงานเหรอ อ๋อทำทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาทำอย่างไรจึงจะ ไม่มีความคิดที่เป็นอกุศลจิตเข้ามาแทรก เช่น มีคนเคยบอกผมว่า แค่มีความ ตั้งใจใช่ไหม อยากนั่งสมาธิทุกวัน โดยไม่ให้ขาดนั้น ก็คือเป็น กิเลสแล้ว หรือการตั้งใจภาวนาหรือ จะให้ถึงนิพพาน ก็เป็นตัณหา ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหม แต่อยากให้อาจารย์ ให้ความกระจ่างด้วย จริงๆเขาก็บอกอยู่แล้วเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิเจตนาเป็นตัวกรรม เพราะฉะนั้นกุศลเจตนามีไหมล่ะ อกุศลเจตนามีไหม อายกตัวอย่างเนี่ยเราจะไปแนะนำคนอื่น ตอนแรกเนี่ยเจตนาดีไหม แต่ว่าเรามีเพื่อนรัก เราไปเพื่อปฏิบัติที่ตานังเลนนังแล้วมันดีมากยกตัวอย่าง อยากจะแนะนำเพื่อนที่ มันไปอะไรทำ ไม่ดีกินเหล้าหรือเล่นการพนันหรือ เที่ยวผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่เราก็จะไปชักชวนเข้ามา แต่เพื่อนเวลาที่เราชักชวน มัน พูดกลับ ดียังไง ฉันก็เห็นแกนี่ไม่เห็นดีอะไรเลย ตอนนี้ชักโมโหแล้ว พอโมโหวาจาที่เปล่งไปทีหลังเนี่ยเป็นกุศลเจตนาหรืออกุศลเจตนา เห็นไหมล่ะโต้ตอบ โดยที่อกุศล เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้ารักษาเจตนาเดิมไว้ดีใจของเราไม่ สมมติว่าเขาพูดอย่างนั้นมา ใจของเราก็นึกสงสารเขา กุศลเจตนายังอยู่ไหม อยากจะอนุเคราะห์เขาต่ออีก หรือพยายามอธิบายโดยที่ใจของเรามีเมตตาต่อเขามีกรุณาต่อเขาตลอด เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นบางช่วงเนี่ย ตอนแรกอาจจะกุศลเจตนาตอนหลังเนี่ยอกุศลเจตนาก็เกิดได้เห็นไหมล่ะขึ้นอยู่แต่ละขณะที่ เราเปล่งไว้ไปตอนนั้นด้วยอำนาจของเจตนาอะไร ตอนนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเรามีเจตนาตรงนี้ จริงอยู่ปุถุชนเนี่ยปราศจากกิเลสเนี่ยยาก ปุถุชนเนี่ยแต่พระสัมมาถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตอนที่ ยังเป็นปุถุชนอยู่ไม่ปรารถนาพระโพธิญาณเนี่ย จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ไหม พุทธเจ้าไม่ได้กิเลสบริสุทธิ์มาก่อนนะต้องมีกิเลสเหมือนกัน เห็นไหมล่ะก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารแต่ว่าเจตนามุ่งที่อะไร ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณให้คนเนี่ย เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือขนสัตว์ออกจากวัฏทุกข์ เป็นต้น เพราะขึ้นอยู่กับเจตนา งงตรงนี้ไหมถ้างงก็จำต้องมั่นเสริม ไม่เสริมนะ ดีเวลาก็กระชั้น เพราะฉะนั้นใครจะพูดยังไงก็พูดได้ อาจารย์นึกว่าคนพูดก็เหมือนว่าสายตาไม่เท่ากัน เขาสายตาแค่นี้ถ้าว่ามองที่ ดอกไม้หรือพานที่วางอยู่เนี่ยเห็นเหมือนกันไหม เมื่อเขาไม่เห็นเหมือนกับเราเห็น เราจะบังคับให้เขาเห็นเหมือนเราเห็นได้ไหม เพราะสายตาของเขาไม่เท่ากัน ไม่เท่ากับเราพูดง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่สายตาของบุคคลอาจารย์พูดก็หมายถึงว่ากำลังของสติปัญญาสมาธิของแต่ละบุคคลที่สั่งสมเพราะฉะนั้นมุมมองการคิดก็แตกต่างกันขึ้นอยู่กับบุคคลนั้น เพราะเหตุใดการปฏิบัติวิปัสสนา จึงได้ผลบุญมากกว่าการให้ทานหรือรักษาศีล
ตอบแบบกำปั้นทุบดิน ฟังโยมแสดงก็คิดเห็นก็บอกว่ามันยากอาจารย์ ระหว่างใส่บาตรกับนั่งสมาธิโยมคิดดูดิ อันไหนยากกว่ากัน ไปทอดกฐินกับทอดผ้าป่ากับมานั่งเนี่ยอันไหนยากกว่ากัน อะไรที่ทำยากเราต้องใช้ความเพียรความพยายามความอดทนยากมาก มันก็ต้องมีคุณมีค่ามาก อย่างการเรียนก็เหมือนกัน เรียนสูงๆมันยากกว่าเรียนต่ำๆชั้นต่ำๆเนี่ยมันง่าย ฉะนั้นดูที่ความความพร้อม ของกำลังของเขาเรียกว่าอินทรีย์นะที่เราใช้นะ อย่างเราไปใส่บาตรเนี่ยบางทีไม่ต้องทำเองซื้อตามร้านต่างๆก็ใส่ได้ นะแต่ว่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันทำยาก เมื่อทำยากท่านจึงจัดว่าเป็นบุญที่สูงกว่าอันนี้เป็นไปตามเหตุตามผลทั่วไป นะอาตมาก็เข้าใจอย่างนี้แต่ว่าสภาพจิตจริงๆเนี่ยอาจารย์คงจะอธิบายมั้ง
ก็ขึ้นอยู่องค์ประกอบของกุศลนั่นแหละอย่างที่อาจารย์มาต้องมันพูดก็ถูกแล้วก็คือมันทำลำบาก แล้วก็การเจริญภาวนาเนี่ยมันเป็นผลโดยตรง ต่อความพ้นทุกข์โดยตรง มันทางตรงกว่า ทานก็เป็นปัจจัยที่อ้อมๆศีลก็ยังเป็นองค์ประกอบที่นั่นอยู่แต่ตัวภาวนาโดยเฉพาะวิปัสสนาเนี่ยเป็นผลผลโดยตรงเพราะขณะที่เราเอาสติเกิด ไประลึกรู้ดูตอนนั้นเนี่ย สติตอนนั้นก็เป็นปัจจัยสู่ความพ้นทุกข์โดยตรงๆเพราะฉะนั้นมันเป็นตรงกว่า แล้วก็ยากลำบาก เพราะว่าการที่ แต่ละขณะที่กุศลจะเกิดจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่าย แต่ทานเนี่ยเรามีปัจจัยซื้อ แล้วก็ทำแต่จริงๆถ้าจะว่าไปแล้วก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเพราะทานก็คือการให้ต้องมีการเสียสละไหม สละอะไรเอา ที่สำคัญ เราอย่าไปมองแค่สละทรัพย์นะ สลับสละตัวมัจฉริยะก็คือความตระหนี่จริงๆออกไป แต่ที่เราให้ทานเนี่ยจะเป็นทานสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเรารู้ไหม บางทีเนี่ยให้ทานแต่ยังไม่เป็นทานนะ เช่นให้เจาะจงอาจารย์ทองมั่นยังติดอาจารย์ทองมั่นอยู่เงี้ย ใช่ไหม ถ้ายังติดอยู่เนี่ยมันจะสละจริงๆไหม เพราะต้องสละจริงๆสละโดยที่หวังประโยชน์ของ ของอะไร ของความพ้นทุกข์จริงๆมุ่งตรงนั้นเป็นปัจจัยสู่ความพ้นทุกข์จริงๆเพราะจะไม่เจาะจงบุคคล อย่างนี้เป็นต้นนะ